กลับมาติดตามช่องห้าข่าวค่ำค่ะผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยให้ความสำคัญกับการดูแลเรือนจำและการฝึกทหารใหม่ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ภายในค่ายสรรพสิทธิประสงค์ตรวจดูภายในเรือนจำทั้งเรือนขังนักโทษสถานที่อาบน้ำและโรงเลี้ยงพร้อมกับสอบถามถึงการประกอบเลี้ยงของนักโทษโดยผู้บัญชาการทหารบกชื่นชมการบริหารจัดการพื้นที่ภายในเรือนจำแต่ขอให้เสริมในเรื่องของการระบายอากาศภายในเรือนขังนักโทษเพื่อไม่ให้นักโทษรู้สึกแออัดมากจนเกินไป ขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารบกยังฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลนักโทษช่วยกันเยียวยาสภาพจิตใจเพื่อให้นักโทษที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเมื่อพ้นโทษแล้ว